สวัสดีค่ะ แป้งในวัย ยี่สิบสอง ปีได้ไปทำงานก่อสร้างในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่มีแต่เสียงเครื่องจักรดังก้องอยู่ไม่ไกล แป้งยกเป้ผ้าขึ้นพาดบ่า หันไปมองดูโดยรอบๆบริเวณที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้และลำห้วยเล็กๆ กลางหุบเขา อากาศชื้น กลิ่นดินใหม่หลังฝนตก แป้งยืนนิ่ง มองดูภาพตรงหน้า ด้วยความรู้สึกเหมือนจะเริ่มต้นใหม่ ทั้งหมดที่นี่ แป้ง มาทางนี้สิลูก เสียงของน้าจอยเรียกอย่างอบอุ่นจากใต้ชายคาบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่แป้งนั้นจะใช้เป็นที่พักอาศัยไปอีกหลายเดือน ข้างหน้า สวัสดีค่ะน้าจอย แป้งยกมือไหว้ด้วยรอยยิ้มบางๆ แม้ในใจจะยังเจ็บจากเรื่องในเมือง ก็ตามแต่ การมาที่นี่ไม่ใช่เพียงเพราะการหางานทำของแป้ง แต่เป็นการหนีหนาวในใจของตัวเอง มาพึ่งเย็นกับน้าจอย หนีจากภาพของคนรักเก่า คนรักที่แอบมีคนอื่น ทั้งที่เคยสัญญากันไว้ อีกมากมายตั้งหลายเรื่อง ลุงหานเป็นพี่ชายของแม่แป้งเองค่ะ ซึ่งมาเป็นหัวหน้าช่างอยู่ที่นี่ เพื่อดูแลโครงการก่อสร้างฝายชลประทาน พอรู้ว่าแป้งอยากหางานทำ ลุงหานก็ไม่รอช้าอะไรค่ะ บอกให้มาช่วยงานอยู่ที่นี่เลยทันที ลุงหานอยู่ท้ายฝายนั่นแหละแป้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่ะ อืม น้าจะให้คนพาไปเจอลุงหานก็แล้วกันนะ น้าจอยพูดขณะจัดกับข้าวเย็นอย่างเรียบง่าย ได้จ้ะน้า แป้งพยักหน้าแล้วตอบกับน้าจอยแบบสั้นๆ แป้งนั่งเงียบไปแล้วมองดูไก่ย่างร้อนๆกับน้ำพริกในถ้วยเล็กๆแล้วค่อยๆหยิบช้อนขึ้นตัก ตักกินข้าวเข้าปากอย่างเงียบๆเหมือนเคย ความคิดวนเวียนถึงคนรักเก่าอีกครั้ง อยู่ที่นี่กับน้าน่ะ หนูจะลืมเขาได้ไหมนะแป้ง เสียงน้าจอยพูดขึ้น ได้สิจ๊ะน้า ยังไงแป้งก็ได้ตัดสินใจมาอยู่กับน้าจอยแล้ว ลืมไม่ได้ก็ต้องลืมให้ได้นะจ๊ะน้า อืม น้าได้ยินหนู ยืนยันแบบนี้แล้วนะก็สบายใจนะ อืม กินข้าวเถอะ อยู่ที่นี่น่ะ ฉันต้องลืมเขาให้ได้นะแป้ง แป้งพูดพึมพำกับตัวเองอยู่ในใจสักครู่หนึ่ง เมื่อตัวเองนั้นกำลังจะตักข้าวเข้าปากแบบเงียบๆอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่จะไม่ใช่เป็นแค่ที่ทำงาน แต่จะกลายเป็นบทเรียนชีวิตใหม่ของเธอที่กำลังรอให้เธอเดินเข้าไปอย่างช้าๆ กับความลำบาก และพร้อมกับสายตาของใครบางคนที่แอบมองเธออยู่ทางท้ายฝาย พอถึงหัวค่ำแป้งกับน้าจอยก็แยกย้ายเข้านอน จนวันรุ่งเช้า ตื่นได้แล้วแป้ง เดี๋ยวลุงหานให้คนมารับแต่เช้านะ เสียงน้าจอยปลุกเบาๆ หน้าห้องไม้ที่แป้งนอนพักเมื่อคืนนี้ แป้งลุกขึ้นล้างหน้าล้างตา สวมเสื้อแขนยาวกับกางเกงยีนเก่าๆ ก่อนจะคว้าเป้สะพายหลัง เดินออกมารับแสงแดดยามเช้าที่กำลังแตะยอดไม้ รถกระบะเก่าๆ แล่นมาจอดหน้าบ้าน คนขับรถชายร่างล้ำ ผิวคล้ำ มีหนวดเคราเล็กน้อย อายุราวๆสี่สิบกว่าๆ เขายกมือไหว้น้าจอย ก่อนจะมองมาที่แป้ง นี่ลุงวิทย์น่ะแป้ง คนงานเก่าแก่ของลุงหานน่ะ เขาจะพาเราไปไซต์งาน เออ หวัดดีเขาซะสิ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงวิทย์ แป้งยกมือไหว้เขาเบาๆ ก่อนที่จะมองไปหาน้าจอยที่แนะนำด้วยรอยยิ้ม ลุงวิทย์พยักหน้าเล็กน้อย ไม่พูดอะไรมากนัก นอกจากเปิดประตูรถให้แป้งขึ้นไปนั่งข้างๆ ตลอดทางลุงวิทย์ไม่พูดอะไรมาก มีแต่เสียงเพลงลูกทุ่งจากวิทยุเก่าๆ ดังคลอเบาๆ ไปกับเสียงล้อรถบดไปตามทางลูกรัง เมื่อถึงไซต์งาน ลุงหานกำลังสั่งงานให้กับคนงานยกท่อซีเมนต์เข้าจุดต่างๆ ส่วนแป้งก็ได้เริ่มงานเป็นวันแรก เป็นการเริ่มต้นที่ดี ด้วยการช่วยจัดของในเพิงพัก เก็บบันทึกการส่งวัสดุ และพอมีเวลาก็หันมาผสมปูนเล็กๆน้อยๆ ตามที่ลุงหานสอน เหนื่อยไหมล่ะ เสียงทุ้มๆของลุงวิทย์ดังขึ้นตอนพักเที่ยง ขณะที่เขายื่นขันน้ำเย็นๆให้แป้ง เหนื่อยค่ะ แต่ก็รู้สึกดีนะคะ เหมือนมันได้ลืมเรื่องเก่าๆไปได้บ้างแล้ว แป้งไม่คิดเลยว่าแป้งจะรู้สึกดีเร็วขนาดนี้นะคะ แป้งพูดพลางยิ้มบางๆ ลุงวิทย์พยักหน้าแบบเงียบๆ ก่อนจะพูดขึ้นเบาๆอีกครั้ง ถ้าได้อยู่กับธรรมชาติน่ะ แล้วได้ลงมือทำอะไรจริงๆสักอย่าง ใจมันจะค่อยๆเบาๆลงนะ แล้วเราก็จะรู้สึกค่อยๆสบายใจไปเองนั่นแหละ ค่ะ นั่นเป็นคำพูดของลุงวิทย์ที่ทำให้แป้งรู้สึกว่า ตัวเองนั้นได้รับกำลังใจจากใครสักคนโดยไม่มีการตัดสินใจ โดยไม่มีคำถาม โดยไม่มีความสงสาร มีแต่ความเข้าใจในความเจ็บปวดลึกๆ แบบที่แป้งนั้นไม่ต้องพูดออกมา สายลมยามบ่ายพัดผ่านเบาๆ ฝุ่นดินลอยในอากาศ แป้งนั่งมองลุงวิทย์ที่เดินกลับไปช่วยยกหิน ด้วยท่าทางสงบนิ่ง แป้งไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเคยผ่านอะไรมาบ้างแล้ว แต่ก็เริ่มรู้สึกว่า ลุงวิทย์เองก็คงจะมีเรื่องในใจเหมือนกัน เมื่อแป้งทำงานพร้อมกับลุงวิทย์ไปแบบเพลินๆ พร้อมกับแดดสายสาดลงบนผิวดิน อย่างไม่ปราณี แรงงานทุกคนเริ่มเคลื่อนไหวทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า แป้งสวมหมวกกันแดด กางเกงยีนเปื้อนปูน และรองเท้าบูทยางสีซีด เธอหอบถังพลาสติกใบโตใส่น้ำผสมปูน เทไปตามร่องที่คนงานขุดไว้ แป้ง เทปูนลงมาทางซ้ายอีกนิด เดี๋ยวจะล้นออกจากขอบล็อก ลุงหานตะโกนบอกเสียงดังจากอีกฝั่ง ได้ค่ะลุง แป้งตอบกลับโดยไม่ลังเล หลายคนมองแป้งด้วยความแปลกใจ สาวสวยวัยยี่สิบต้นๆมาจากในเมือง กลับไม่กลัวความลำบาก และไม่บ่นสักคำแม้แต่นิดเดียว มีความขยันอดทน และไม่กลัวเปื้อนมืออีกต่างหาก พักเที่ยง วันนั้น แป้งนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ แป้งเอาผ้าขนหนูชุบน้ำเย็นๆซับหน้าผากตัวเอง เหงื่อเปียกชุ่ม เสื้อทั้งตัวเลยค่ะ ลุงวิทย์เดินถือกล่องข้าวมาใกล้ๆ มากินข้าวด้วยกันไหม แป้งหันไปมองกล่องข้าวสีน้ำเงินของเขาแล้วอมยิ้ม ของลุงวิทย์มีอะไรบ้างล่ะคะ มีต้มจืดผักกาดดองกับไข่ทอด ใช้ผักจากบ้านที่ปลูกเองน่ะ มันทำง่ายๆ แต่อร่อย แป้งพยักหน้าเบาๆ แล้วนั่งลงอยู่ข้างๆลุง ทั้งสองแบ่งอาหารให้กันกินอย่างไม่ถือตัวค่ะ ลุงวิทย์เป็นผู้ชายพูดน้อย ท่าทางจริงใจ เขาไม่เคยถามเรื่องอดีตของแป้ง ไม่จ้องเธอด้วยความสงสัย มีแต่ความเงียบสงบที่ทำให้แป้งรู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจ และได้พักใจอยู่ในทุกคำพูดที่ลุงไม่พูดออกมา ช่วงบ่ายสายฝนเริ่มโปรยปราย คนงานหลายคนวิ่งหาที่หลบ แป้งช่วยรีบเก็บเครื่องมือ ก่อนจะสะดุดลื่นตรงพื้นลาด แป้งร้องออกมาเบาๆขณะล้มลง ลุงวิทย์อยู่ไม่ไกลจึงรีบวิ่งเข้ามาประคองแป้ง เป็นอะไรแม่แป้ง เจ็บตรงไหนไหม แป้งมองลุงด้วยสีหน้าเจ็บเล็กน้อย ข้อเท้าค่ะ ลุง ข้อเท้าค่ะ เหมือนจะเคล็ดนิดหน่อย ลุงได้ย่อตัวลงอย่างไม่ลังเลใช้มือหยาบกร้านของคนทำงานจับข้อเท้าของแป้งเบาๆ เช็คดูอาการ ไม่ถึงกับแพลงนะแป้ง แต่อย่าฝืนเถอะ เดี๋ยวลุงจะพาเดินไปที่พักเองนะ เออ ลุง ลุง แป้งได้แต่เรียกลุงสั้นๆ และได้แต่เงียบต่อไป หัวใจเต้นแปลกๆ กับคำเรียกนั้นค่ะ เมื่อลุงวิทย์คอยประคองแป้งเดินไปอย่างช้าๆ กลางสายฝน สายฝนทีแรกๆ ก็โปรยปรายมาเบาๆ เริ่มกลับกลายเป็นฝนเม็ดใหญ่ขึ้นมาเลยทันที เสียงฟ้าร้องกึกก้อง ฟ้าครึ้มปิดท้องฟ้าไว้มืดเหมือนยามเย็น ลุงวิทย์พยุงแป้งไว้แน่น เสื้อทั้งคู่เปียกชุ่มไปหมด ขณะที่คนงานต่างก็วิ่งหาที่หลบฝนตามเพิงพักและเต็นท์เล็กๆริมเนิน ไปพักที่พักของแป้งก่อนก็ได้นะคะลุง เดี๋ยวฝนซา แป้งอ่ะ ก็จะเดินกลับเองค่ะ แป้งพูดเสียงเบา ลุงวิทย์ส่ายหน้า ทางลงไปบ้านของน้าจอยอ่ะลื่นมากและอันตรายนะ เดี๋ยวไปที่พักของลุงก่อนจะดีกว่า ที่พักของลุงอ่ะ ทางสะดวกกว่านะ และลุงน่ะ ก็เป็นห่วงแป้งมากด้วย ว่าขาจะแพงไปมากกว่านี้น่ะ เมื่อพักให้ฝนหยุดซาแล้วค่อยกลับไปที่พักของน้าจอยเองก็แล้วกันนะ แป้งไม่ได้ค้านอะไรต่อค่ะ ได้แต่พยักหน้าเบาๆ ปล่อยให้ลุงวิทย์พยุงเดินไปตามทางฝุ่นที่กลายเป็นเลนแฉะๆ ไปยังที่บ้านพักไม้เล็กๆ ใกล้แนวป่า บ้านพักของลุงวิทย์เป็นบ้านไม้ยกพื้นต่ำ มีเพียงห้องเดียว ไม่มีหรูหราอะไรค่ะ มีแต่ความเรียบง่าย เตียงนอนเดี่ยว มุมหนึ่ง โต๊ะไม้เก่า และเชือกตากผ้า ตรงหน้าต่าง เสื้อนวม ผ้าเช็ดตัว และชุดทำงานตากเรียงไว้เรียบร้อย แป้งมองดูไปโดยรอบอย่างเงียบๆ รู้สึกถึงความเป็นระเบียบที่บ่งบอกว่าเจ้าของบ้านใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานานแล้ว นั่งพักตรงนี้รอลุงก่อนนะแป้ง เดี๋ยวลุงจะไปหาผ้าขนหนู มาให้หนูเปลี่ยนเสื้อเปียกออกก่อนเดี๋ยวจะไม่สบายนะ ลุงวิทย์หยิบผ้าเช็ดตัวที่สะอาดสะอาดแล้วยื่นให้กับแป้ง ก่อนจะหยิบเสื้อยืดตัวหลวมๆของเขามาให้ด้วยค่ะ แป้งรับไว้อย่างเงียบๆ ใจก็เต้นแปลกๆ แต่ก็เชื่อใจในความสงบของลุงวิทย์ แป้ง ขอบคุณมากนะคะลุง และแล้วแป้งก็ได้เข้าไปในห้องน้ำเล็กๆ เพื่อไปเปลี่ยนเสื้อ แล้วแป้งก็ใส่เสื้อตัวใหญ่ของลุง คุมตัวเธอ เกือบถึงเข่า กลิ่นเสื้อสะอาดสะอาดปนกลิ่นสบู่จางๆ ทำให้แป้งรู้สึกอุ่นใจอย่างประหลาด บอกไม่ถูก แป้ง อมยิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นลุงน่ารักกับตัวเองแบบนี้ เมื่อแป้งออกมาจากห้องน้ำ เธอก็เห็นลุงวิทย์ยืนหันหลัง ตากเสื้อผ้าตัวเองอยู่ข้างหน้าต่าง ฝนก็ยังคงตกไม่หยุด เสียงหยดน้ำเคาะหลังคา สังกะสีเป็นจังหวะอย่างชัดเจน แป้ง ทำงานอยู่ที่นี่ลำบากไหม เสียงลุงวิทย์ถามเสียงทุ้มโดยไม่ทันหันกลับมามองแป้ง อยู่ทางด้านหลัง ไม่ลำบากเลยค่ะลุง หนูก็แค่ยังไม่ชินกับอะไรหลายๆอย่างอยู่ที่นี่ แต่ก็ดีกว่าที่ต้องทนอยู่ที่เก่า อืม แล้วทำให้หนูรู้สึกแย่นะคะ แป้งตอบเบาๆก่อนจะเงียบไป ลุงวิทย์หันมามองแป้งเล็กน้อย แววตานิ่งๆ แบบผู้ชายที่ผ่านอะไรมามากพอสมควร แล้วเขาก็นั่งลงตรงข้ามแป้งนั่นล่ะค่ะ ลุงเองก็เคยไม่ชินกับที่นี่เหมือนกันนะแป้ง ตอนที่เมียลุงเสียไปใหม่ๆน่ะ ลุงกลับมาบ้านไม่มีใครนั่งรอกินข้าว ไม่มีเสียงคนพูดคุย ไม่มีข้าวอุ่นๆรอไว้ให้กิน เหลือไว้ให้ก็เพียงแค่ เออ ความเงียบเหงาแบบที่ทำให้ใจลุงหนาว กว่าฝนตกอยู่แบบนี้ซะอีก ลุงวิทย์พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แป้งสัมผัสได้ถึงน้ำหนักของความเศร้าในคำพูดของลุง ทุกคำเลยค่ะ แป้งไม่พูดอะไร เพียงแต่มองลุงแบบเงียบๆ หัวใจเริ่มอ่อนไหวไปกับความซื่อตรงในแววตาของคุณลุง ความอบอุ่นที่แผ่ออกมาโดยไม่ต้องพยายาม ในความเงียบเสียงฝนยังคงดังต่อเนื่อง แต่มันกลับกลายเป็นเสียงกล่อมใจที่ทำให้หัวใจของทั้งสองคน ค่อยๆขยับเข้าหากัน อย่างช้าๆ โดยไม่ต้องมีคำว่ารักพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียว แป้งกับคุณลุง เผลอใจให้กันในวันแรก และแล้ว ในวันนั้น แป้งก็รู้สึกว่าลุงวิทย์ เข้าใจเธอมากที่สุดค่ะ และทำให้แป้งมีความรู้สึกดี กับสบายใจมากขึ้น ต่อจากวันนั้นมา แป้งก็ได้สู้งานกับลุงวิทย์ทำงานคู่กันมาโดยตลอด และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ลุงวิทย์สามารถทำให้แป้งลืมเรื่องเก่าๆได้